ครับสวัสดีครับ วันนี้มาไกลครับ ถึงท่าสว่างเลย วันนี้พาเพื่อนๆมาดูนันทวันครับ นู่นอยู่ฝั่งโน้นครับ ก่อนจะดูนันทวันก็ไปดูรถเกี่ยวข้าวก่อนครับ เพิ่งเจอมาเจอพอดีครับ แถวบ้านเขามีนาปรังครับแถวบ้านผมไม่มีครับ ก็ถือโอกาสได้เจอรถเกี่ยวข้าวพอดี เดี๋ยวจะไปถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนครับ นี่อยู่ข้างหน้านี่ครับ6 ล้อบัง
มีตะบนเนาะ อ๋อ
ครับวันนี้มาเจอ DC 70ทดลองงานครับ แต่บ้านผมไม่มี
ไม่มีผมมีแต่ด้านใหญ่
ต้องตามมาดูนี่ผมอยู่ปราสาทนู่นครับ มาเจอข้างทางก็ต้องตามมาดูครับ เดี๋ยวสักครู่จะได้ชมแบบเต็มตาเลย
500 ไร่เป็นบ้านงวดเต้
นี่เกี่ยว400ครับเจ้านี้ แถวบ้านเรา400ฝั่งโน้นก็ปลูกฟักทองหมดเลย ครับ กว่าจะค่ำกว่าจะได้ดูนันทวันก็ดูรถเกี่ยวไปก่อน <laughs> ดูพลางๆไปก่อนแก้เหงาครับ อายุงานกี่ปีครับคันนี้
เข้า4 ปีครับ
4 ปีแล้ว เสียงเครื่องยัง นิ่มอยู่เลย รถอายุงาน4 ปีครับ เกี่ยวนาปรังนี่รถวิ่งเบาหวิวเลยครับ เข้ากำลังพอดี เครื่องทำงานไม่ค่อยหนัก วิ่งฉลุยเลยครับ รถขนมาเตรียมรอแล้วครับ6 ล้อครับ รถเกษตรแต่ว่าใหญ่มาก อย่างที่พูดแหละครับ แถวบ้านไม่มี มาดูนันทวันด้วย ดูรถเกี่ยวข้าวด้วยครับ โอ้ อยู่เกือบ 400 เมตรครับ เดี๋ยวเย็นๆจะเข้าไปทางนู้นครับ สงสัยบองดำดัมซิ่งจะมาแล้วครับ คิดว่าอยู่ในงานนั่นแหละ เดี๋ยวเย็นๆคงจะเจอกันครับ แป๊บเดียวครับ เพราะว่าข้าวนาปรังเนี่ยไม่มีน้ำ ครับ ให้ชมประมาณนี้ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับ พลิกเบิดเลย